สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม เข้าใหม่หนึ่งรายการครับ 34 แรงครับผม มาฮอดจอดถึงอีกหนึ่งคันครับ เครื่องเกียร์แจ๋วนะครับผม เครื่องไทยเงียบดีครับ บ่หอนบ่ดัง เอกสารเนี่ยมาแล้วครับ คันนี้เล่มชุดหอนครบนะครับผม งามๆ ปากใบมีดมีหักครับ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้ครับ ครับ ก็รูปรอเนี่ยครับผม บอกที่ใส่งานครับ ผานหลังงามครับ ผาน CCT หรือราชานิโปครับผม ค่ายเดียวกัน ผานงามครับผม ถือว่าโอเคอยู่ครับ รถสวยอยู่ เก็บรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆนะครับผม รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ 34 นี่โดนๆสิเข้ามา เบิ้ลเครื่องนะ เครื่องแจ๋วครับผม แจ๋วแจ๋วด้วย ใหญ่นะครับ ฝากระโปรงนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ งามอยู่ครับผม โดยรวมโอเคครับ เครื่องแจ๋ว สตาร์ทง่าย บ่เผาหัวครับผม ผานหลัง ผานพกนะครับ PT ผานงามครับผม ยางนี่งามๆครับ แทบจะ 100% ทั้งสี่เส้นครับผม งามครับผมคันนี้ ราคาเบาๆเช่นเคยครับ มักกะโทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับผม 0816004753 0816004753 อำเภอเบญจลักษ์ครับผม จังหวัดศรีสะเกษ อยู่ร้านมีอยู่ประมาณ 40 คันนะครับผม โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับ รถไถมือสอง อุปกรณ์การเกษตรครับผม ติดเส้นสี่เลนครับ มาบ่ฮอดจอดบ่ถึง โทรมาครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ